ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องทำงานทีมเอสนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามสุกี้อยากจะถามน้องมะปรางไงก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมานั่งพูดคุยกัน ไม่มีการขายค่ะวันนี้ก็มีแค่มาพูดคุย อยากจะถามตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะ
มะปรางเป็นทีมงานที่ปรึกษาการขายของพี่สุกี้นะคะ
ก็ถ้าไม่มีใครถามอะไรก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ
วันนี้
<laughs> ก็เราก็จะอยู่กันแบบนี้ตามสัญญาเราจะอยู่ครบ1 ชั่วโมง เราจะมาแบบนี้ทุกๆวันนะคะ วันละ1 ชั่วโมง
ประมาณช่วงกี่โมงดีคะพี่กี้
ช่วงบ่ายค่ะอาจจะบ่าย 3ถึงบ่าย 4 โมงเย็นถึงหรืออาจจะ4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอาจจะมาแจ้งล่วงหน้านิดนึง ก็ จริงๆก็ช่วงนี้ก็ยังรับสมัครเซลล์อยู่นะคะ เผื่อว่ามีเซลล์อยากจะเข้ามาร่วมงานกับบิดมอเตอร์กับทีมเอสนะคะ เข้ามาสัมภาษณ์กับพี่สุกี้ได้ค่ะ อันนี้พี่สุกี้สอนเองนะคะ มาด้า2ดีเซลกับเบนซินราคาต่างกันประมาณเท่าไหร่ครับ
เบนซิน 1.3 ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 546,000 ตัวรองท็อปของ 1.3 จะอยู่ที่ 648,000 สำหรับดีเซลนะคะ เริ่มต้นที่ 782,000 บาท ราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 140,000 เครื่องยนต์ดีเซล 1.5 เทอร์โบ สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะให้การประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ต้องบอกว่าเบนซินเนี่ยให้การประหยัดน้ำมันได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ใช้มาด้า 2ปี
ขอเช็ค
18 นะคะ จริงๆเนี่ย i-stop เนี่ยทุกครั้งอะค่ะพี่กี้เวลาที่เราสตาร์ทขึ้นมาใช่ไหมคะ
อ่าฮะค่ะ
มันเหมือนเป็นการเปิดระบบ i-stop ขึ้นมา
อืม
เมื่อเราขับขี่ไปเรื่อยๆอะค่ะ เมื่อเครื่องยนต์อุณหภูมิเครื่องยนต์ห้องโดยสารนะคะ
อืม อืม
แล้วก็การทำงานของแอร์อะค่ะ ถ้ามันคงที่แล้วในขณะที่ขับขี่ไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
อุณหภูมิทุกอย่างคงที่แล้ว i-stop จะขึ้นเป็นสีเขียว นั่นคือการพร้อมทำงานของ i-stop นะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อในขณะที่เราเบรกสนิทนะคะ i-stop จะทำงานเหมือนเครื่อง drop กับแอร์ drop ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ i-stop จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แต่ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ค่ะ i-stop เนี่ยการทำงานของเขาก็คือดึงพลังงานจากแบตเตอรี่เข้ามา วิธีการกดปิดนะคะ ด้านขวามือจะมีเขียนว่า i-stop
อืม
ทุกครั้งที่สตาร์ทลูกค้ากดค้าง i-stop จะขึ้นสีส้มนั่นคือการปิดการทำงานของ i-stop ส่วนเรื่องของการเติมน้ำกลั่นจากสีส้มแล้วมาเป็นสีเขียวเนี่ย ขึ้นเตือน i-stop อะค่ะ ขึ้นที่คำแนะนำการเตือนของหน้าจอ MZD i-stop ถ้าขึ้นสีส้มเนี่ย มันคือการที่ลูกค้าเนี่ยได้มีการปิดปุ่ม i-stop ค้างไว้
อืม
i-stop ถึงมีเป็น i-stop สีส้ม แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทถ้าเราไม่ได้กดปิด i-stop จะขึ้นเป็นสีเขียวว่าจริงๆเนี่ย i-stop กับแบตเตอรี่ถามว่ามีการทำงานร่วมกันไหมก็คือ i-stop อะค่ะมีการทำงานร่วมกันกับแบตเตอรี่จริงคือ
อืม
i-stop เนี่ยดึงพลังงานจากแบตเตอรี่เข้ามานะคะถ้าแบตเตอรี่หมดมันจะเป็นไฟเตือนของแบตเตอรี่ค่ะที่ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกๆ2ปีหรือว่าปีกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ i-stop มากน้อยแค่ไหน นะคะมะปรางแนะนำอย่างนี้ค่ะถ้าลูกค้าต้องการ
อืม
save แบตเตอรี่ให้ลูกค้าทุกครั้งที่สตาร์ทกด i-stop ค้างไว้ทุกครั้งนะคะ สำหรับ i-stop นะคะที่ขึ้นเป็นสีส้มแล้วก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมแล้วก็มีเครื่องหมายขีดตกใจก็คือมันเป็นการทำงานที่ผิดปกติของ i-stop ก็คือหมายความว่าเหมือนแบตเตอรี่ของเราอะค่ะเริ่มอ่อนลงเพราะว่าอย่างที่มะปรางอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ i-stop เนี่ยเป็นการดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาเมื่อแบตเตอรี่อ่อนลง i-stop โชว์เป็นสีส้มพร้อมกับเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะทีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าทุกครั้งที่สตาร์ทเราไม่ได้ปิด i-stop มันจะดึงพลังงานของแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆแล้วจะทำให้ลูกค้าสตาร์ทรถไม่ติดนะคะแนะนำให้นำรถไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะจริงๆในเรื่องของการเช็คระยะนะคะต้องดูว่าลูกค้าออกรถวันไหน จริงๆเราควรที่จะดูที่ระยะเวลาทุกๆ6เดือนหรือทุกๆหมื่นโลเราจะต้องนำรถเข้าเช็คระยะ ถ้ายังไม่ถึง 10,000 กิโล6เดือนแล้วก็ต้องนำรถเข้าเช็คระยะนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเลย6เดือนมาแล้วเลยมาประมาณเป็นเดือนเนี่ยจริงๆมันก็มีผลต่อเรื่องของ warranty ของลูกค้าเองเวลาการเช็คระยะเนี่ยครั้งแรกเนี่ยที่เราจะมีคูปองฟรีค่าแรงเช็คระยะ3ครั้งเนี่ยสำหรับการเช็คระยะครั้งแรก6เดือนสูงสุดได้คือห้ามเกิน9เดือน นะคะหรือ 10,000 กิโลกรณีเครื่องยนต์มีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่รับประกันแล้วนะคะแนะนำให้รีบนำรถเข้าเช็คระยะดีกว่าค่ะเพราะว่าสำหรับการเช็คระยะครั้งที่4เนี่ยเราจะต้องเสียค่าแรงเองแล้วนะคะสำหรับการออกรถกับทาง Mazda เนี่ยเราจะมีคูปองฟรีเฉพาะค่าแรงเช็คระยะนะคะ3ครั้ง คือทุกๆ6เดือนหรือว่าทุกๆหมื่น เช็คระยะครั้งที่4อะค่ะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 4,106 บาทขอบคุณพี่ดนัยนะคะพี่ดนัยเป็นผู้จัดการศูนย์บริการของ Mazda Bizmotors สุขุมวิท65นะคะที่มาให้คำตอบกับเราแล้วก็ลูกค้านะคะ น้ำมันที่ลดลงเนี่ยก็จะมีตัว High Premium Diesel S นะคะเดิมเนี่ย 24.26 นะคะ ก็จะมีการปรับลงอีกเป็น 23.46 ลดลงไป 0.60 หรือว่า 60 สตางค์นะคะ High Diesel S ก็ลดลง 60 สตางค์เช่นเดียวกัน Diesel B10 นะคะลดลง 60 สตางค์เช่นกัน นะคะแล้วก็ B20S ก็ลดลง 60 สตางค์ ส่วน E20 จะไม่ได้ลดลงนะคะแล้วก็ 91 สห91 กับสห95 ลดลง 60 สตางค์เช่นเดียวกัน
โอเคค่ะน่าจะได้เวลาแล้วเนาะมะปราง
ค่ะ
ก็ ขอบคุณนะคะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสุกี้แล้วก็น้อง
มะปรางค่ะที่ทีมงานที่ปรึกษาการขายที่สุกี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ